บริเวณสวนหลวงพ่อนะคะ โดยทุกๆปีในช่วงวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ เราก็จะมีการจัดนิทรรศการนะคะ ในช่วงวันสถาปนาศูนย์นะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ถ้ามีโอกาสก็สามารถที่จะมาเอ่อเที่ยวได้นะคะ เราก็จะมีการในส่วนของหน่วยงานบูรณาการนะคะ ทุกส่วนเลยก็จะมาจัดนิทรรศการแล้วก็กิจกรรมฝึกอบรมต่างๆนะคะ ก็เชิญชวนนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ นี้เรากลับมาจุดเดิมแล้วนะคะจำได้ไหมคะ เราไปวนมาแล้วก็วนมาจุดเดิมแล้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเหลืออีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหน้านะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นศาลาเทิดพระเกียรตินะคะ ก็จะเป็นอาคารหลังแรกนะคะ ที่สร้างถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ที่ท่านได้เสด็จมาทรงงานเมื่อปีสองสองค่ะ ค่ะตรงจุดบริเวณนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะริมอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กค่ะในช่วงเย็นๆก็จะมีประชาชนทั่วไปนะคะ ก็มาจอดรถแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายรอบอ่างด้วย ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านขวามือของทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ต้นแรกนะคะ เป็นต้นไม้ทรงปลูก ชื่อว่าต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะคะ ก็ปลูกโดยในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อปีสองสามนะคะ แล้วก็ต้นด้านหน้าก็จะเป็นต้นกัลปพฤกษ์นะคะ ก็ปลูกในปีเดียวกันนะคะ โดยกรมสมเด็จพระเทพค่ะ ก็มีทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานสวนพฤกษศาสตร์เขาหินซ้อนนะคะ ก็เป็นในส่วนของป่าไม้นะคะของกรมอุทยานค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของเอ่อ จะมีวิทยากรนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้องค์ความรู้นะคะ โดยในส่วนของงานสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ก็จะมีการปลูกรวบรวมพืชสมุนไพรมากกว่า เก้าร้อยเก้า ชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีการจัดทำทางเดินนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติด้านในค่ะ แล้วก็ตามเส้นทางก็ยังมีป้ายสื่อความหมายนะคะ พร้อม คิว อาร์ Code นะคะ ท่านใดต้องการที่จะรู้สรรพคุณความหมายต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้มือถือสแกนดู ข้อความได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีบริการ อาคาร อบสมุนไพรด้วยนะคะ ต่อตรงนี้ ค่ะเดี๋ยวเรารอรถ จอดสนิทนะคะ แล้วก็ พบกับวิทยากรด้านหลังได้เลยนะคะ ก็จะมีวิทยากรของสวนพฤกษศาสตร์นะคะคอยให้องค์ความรู้อยู่ด้านในค่ะเรียนเชิญค่ะ
จอดนิ่ง
ค่ะ ค่ะวิทยากรอยู่ด้านหลังนะคะ เชิญทุกท่านรวมกลุ่มด้านหลังก่อนนะคะ
ฟังวิทยากร
เรื่อง
ค่ะเดี๋ยวทุกท่านรวมกันตรงนี้ก่อนนะคะ
ไปมานำแน่กำนัน โอ้จะไปทางนั้นได้ไงมึงบุ้มของจะแท้ได้นั่นโอ้เนาะจะไปทางนั้นได้ไงมึงบุ้มของ
ต้องให้ให้เที่ยวมาปราบมัน
ให้เราสไปเดอร์แมนด้วย
ได้มึงบุ้มของนี่น่ะ
ไม่ยากหรอก เอาฟังข้างในเหรอ
สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนป่าสมุนไพรเขาหินซ้อนนะคะ หรือว่าสวนพฤกษงานสวนพฤกษศาสตร์เขาหินซ้อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ในพื้นที่ พรบอุทยานกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ก็คือเราก็จะอยู่ใน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นหน่วยงานบูรณาการกับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง ไร่นะคะ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ สวนป่าสมุนไพรเนี่ย สิบห้า ไร่นะคะ วันนี้จะเดินกันไหวไหมคะ สิบห้า ไร่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกกล้าไม้สมุนไพรด้วยค่ะ อ่ะตรงนี้นะด้านหลังนะคะที่เห็นก็คือจะเป็นอาคารชีวกหรือว่าอาคารเกี่ยวกับสมุนไพรค่ะ แล้วก็รูปปั้นที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นหมอชีวก หรือว่าหมอชีวกะนะคะ เป็น หมอที่รักษาพระพุทธเจ้านะคะ จะเก่งในเรื่องของรักษาโรคริดสีดวงค่ะ แล้วก็หลักศิลาจารึกด้านหลังที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นหลักศิลาจารึกที่ ออกแบบโดยกรมสมเด็จพระเทพนะคะ แล้วก็ได้รับความเขาเรียกว่าได้ พระองค์ที่มาวางนะคะ ก็จะเป็น รอสิบในตอนที่ รับอิสริยยศเป็นสมเด็จอยู่นะคะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าฟ้านะคะ แล้วก็ ด้านหลังข้างหลังนะคะอีกอาคารก็จะเป็นอาคารผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ ของเราก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากสมุนไพรด้วย แล้วก็จะมีการอาคารอบสมุนไพรหรือว่าอบซาวน่านะคะ ก็จะมีเปิดให้บริการวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันพุธค่ะ ค่าบริการ แปดสิบบาทต่อต่อหนึ่งครั้งค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมสวนสมุนไพรค่ะค่ะเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าป้าย
เชิญถ่ายหน้านี้ก็ได้นะคะไป
สวนป่าสมุนไพรตรงนี้ได้เลยนะคะกางป้ายได้เลยนะคะ
ไปได้เลยค่ะ
ทางคณะเตรียมป้ายมากางป้ายได้เลยค่ะ
กลางป้าย หัวซัก หัวซักกี่ดี จับจับจับ
โบให้น้องถ่ายให้ก็ได้นะ
นะ ใครรู้ว่าตัวเองเตี้ยๆมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ด้านหลังกระจายซ้ายขวาได้เลยนะคะ
ผมเรียกพี่เขาหน่อย
โอเค เห็นครบทุกคนค่ะ สวยงาม